ข็งแรงอยู่นะครับ แม่ให้แม่ของผมเนี่ย กินข้าวด้วยกัน จากไปตั้งนานแล้ว กลับมาก็ แม่แข็งแรงดีก็มีความสุขแล้ว กินข้าวกัน พร้อมหน้านะครับ อาหารก็เดิมๆ แต่เราก็อร่อยนี่สะเดา สะเดามัน ของใครไม่รู้ก็ไปลักเข้ามา
ไม่มัน
มัน
ไอ้ของโบราณด้วยนี่
อันอันนี้ขม <laughs> สะเดาพื้นบ้าน
นานๆได้กินข้าวกับแม่นะครับ แม่มีความสุขก็
อืม
ดีใจแล้ว อืม
ค่อยๆไปดิ
ของโบราณน่ะ
อืม
ไม่ใช่ของสมัยใหม่
กินได้ทุกเวลา ไม่ต้องกินให้อิ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้กินของโบราณนะงั้นน่ะ
เดินเดิน
ไม่ใช่เมียกูนะ
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ
ไม่ได้หรูหรานะครับ อาหารพื้นบ้านนี่ก็เก็บมาตามข้างรั้วมั่งอะไรมั่ง
น้ำพริกมะม่วง
นี้ก็แกงแกะนะครับ แกะมาจากตลาด เป็นส่วนผสม น้ำพริกอะไรก็ตามเอง พื้นบ้าน
น้ำพริกประจำเลย
อืม แซ่บหลาย
เผ็ดไหม
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
เผ็ดไหม
พริกไม่เผ็ดหรอกแต่คนน่ะเผ็ด
อืม คนกินเผ็ดไม่ได้เราก็ใส่นิดเดียว
แม่ของเรายังแข็งแรงนะ
อืม
กินข้าวไม่ต้องป้อน
ไม่ต้องป้อน
กินแต่ผัก
อย่าไปติดเตียง ติดเตียง
เดินดินไม่ใส่รองเท้า
<laughs>
อายุยืนหมื่นปี ผมขอไว้แล้ว ครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ติดตามตอนต่อไป กดเลยตัวสี่เหลี่ยมอะกดไปเลย ข้างล่างอะ